สวัสดีครับทุกคน วันนี้เปิดคลิป Vlog Daily กันตอนมืดเลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตก่อน เฮียกำลังทำคลิปไอ้นี่ไว้ทุกคน รอนิดนึงนะ คือจะทำคลิปเปรียบเทียบระหว่างนี่ไอตัวนี้นะ โอ้ยยืนไม่อยู่นะ ตัวนี้เป็นอ่า rx78 Master Grade นี่หล่อไปล่ะ ยืนน่าเกลียดเลยนะ คือกำลังไล่ปัดฝุ่นอยู่ คือตัวนี้เฮียยังไม่เคยรีวิวเว้ย แต่คือว่าอยากจะเดี๋ยวจะรีวิวแล้ว แล้วก็เอามาเปรียบเทียบ เพราะบางคนบอกว่า เออเฮียอยากเปรียบเทียบกับตัว เอ็ม จี ก็เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ คือเวอร์ชันใหม่นั่นแหละนะครับผม แต่คือว่าเดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบกันว่ามันต่างกันยังไง อะไรยังไง เฮียเคยพูดนิดๆหน่อยแล้วล่ะ แต่คือว่ามันก็เอาตรงนะ คือถ้าเกิดเอามาเทียบกันอย่างเงี้ย จะบอกได้เลยว่าความเท่อะมันไม่ไม่กินกันเท่าไหร่ แต่มันอยู่ที่รายละเอียดนะ เอาว่าขอเฮียทำความสะอาดมันนิดนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะฮะ ไอตัวนี้มันมันสงอกสงแงกจังวะปะโทนะฮะ เดี๋ยวรอนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะ นะฮะ ก็พรุ่งนี้เฮียทำอะไรจะพาไปเที่ยวไหนก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้เฮียขอทำความสะอาดก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปประกอบตัวแซนล็อกอีก โอ้โห เยอะแยะมากมาย ค่อยว่ากันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย
Tomorrow.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันหยุดนะ ไปไหนกันบ้างครับผม วันนี้เฮียตื่นสายเหมือนกันนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วนะ เอ่อฝนตกด้วย บ้านใครฝนตกบ้าง โอ้โห บ้านเฮียฝนตกแบบต้นไม้ มีแต่ขี้ฝุ่นนะฮะ ก็คือว่าลงโดนรถนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแวะมาล้างรถนิดนึงนะครับผม ก็ไม่ได้เยอะมากนะคิวนะ ก็สามารถล้างได้เลยนะ ขออนุญาตล้างรถแป๊บหนึ่งนะจ๊ะระหว่างรอล้างรถนะครับผม เฮียอยากจะพูดนิดนึงนะฮะ เมื่อไม่กี่วันนี้เฮียได้มีการแชร์นะฮะ จากร้าน วี ซี เอ Gundam ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือว่าในเพจร้าน วี ซี เอ Gundam คือร้าน วี ซี เอ Gundam เนี่ยเขาอยู่ตรงอุดมสุขนะฮะ ตรงแถวแถวบางนา ตอนนี้คือมันมีการโพสต์ภาพ โพสต์คลิปวิดีโอ เฮ้ยเฮียตกใจนะ คือมีชายคนหนึ่งนะ อายุไม่ได้ไม่ได้เด็กเลย แล้วก็ไม่ได้แก่นะ คือแบบสักประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ กว่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเดินเข้าไปใน ชั้นวางกันพา แล้วก็สะพายเป้คือแต่งตัวดีมากเลยนะเว้ยจริงๆแล้วเฮียไม่อยากจะมาพูดนะแต่คือว่าอันนี้คือแบบภัยสังคมคือเขาแค่ขโมยกันพาก็จริงนะเว้ยแต่คือว่า เขากล้าขโมยแบบเนี้ย แปลว่าเขาเคยทำ นะฮะ ถามว่าทำไมเขาเคยทำเขาเดินกันไปที่ชั้นเสร็จปุ๊บมีการเตรียมการ เอากระเป๋าเป้มานะแล้วก็พอมาถึงปุ๊บ คือ คุณเคยมาดูแล้ว นะฮะเตรียมการมาอย่างดี รู้ว่าสินค้าชิ้นเนี้ยคุณอยากได้นะซึ่งเป็นตัวคอสโบนกันดั้มไทเทเนียมเวอร์ชันตัวนี้กล่องประมาณ สามถึงสี่พัน บาท เดินมาถึงปุ๊บหยิบเลยปั๊บ แล้วก็เดินเข้าไป ด้านในแล้วก็เอาเป้มาแล้วก็เอากล่องกันพาเนี่ยใส่มาเลยใส่เข้าไปในเป้เลยนะแล้วก็เดินออกมาถามสินค้าคน จากพนักงานอะสินค้าตัวอื่นซื้อกันพากล่องละไม่กี่ร้อยไปนะ เฮ้ยคุณทำแบบเนี้ยคุณเตรียมการไว้ก่อนเนี่ย ถือว่า ใช้ได้เลยนะ แต่ คุณแบบคุณไม่คิดเลยเหรอว่าไม่มีกล้องวงจรปิดคุณไม่คิดเลยเหรอว่าแบบ เขาจะจับได้นะคุณถึงใส่แมสเนี่ยแต่คือว่าหน้าของคุณเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะเห็นนะเห็นจาก ในกล้องวงจรปิดเนี่ยแต่งตัวก็ดีมี iPhone ใช้แล้ว ที่สำคัญผมเห็นพวงกุญแจรถซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร้าน วี ซี เอ เขาโพสต์เนี่ย ล้างรถอยู่เขาให้โอกาสคุณเอาของคืนนะผมไม่รู้ว่าคุณคืนแล้วหรือยังนะผมขอทำคลิปนิดนึงนะผมไม่ได้จะมาจะประจานนะแต่คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พฤติกรรมแบบเนี้ย แม่งโคตรเฮงซวยเลยอะคุณโตแล้วดูแล้วเหมือนมีงานทำด้วยคือแบบ ทำตัวแบบ โคตรกระจอกอะ โคตรกระจอกเลยนะคือ ทำ ขโมยของเล่นน่ะ คุณต้องเคยขโมยอะไรอย่างอื่นจากที่อื่นมาอยู่แล้วคือเนื้อทำได้แบบเนี้ยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพฤติกรรมแบบนี้คือ เฮียมาพูดคือคนที่ดูอย่าเอาตัวอย่างนะครับ อนาคตคุณพังนะถ้าเกิดถูกจับได้และที่สำคัญคือแบบ กระจอกขโมยของเล่น บ้าบอนะฮะเอาเป็นว่าก็มาพูดเล็กๆน้อยๆให้ฟังก็คือผมว่าคุณถ้าเกิดมีโอกาสคืน ก็คืนซะเถอะครับ จะได้ไม่เสียอนาคตนะฮะอันนี้คือ ขโมยของนะครับอันนี้เป็นโทษอาญาอยู่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าคิดดีๆนะฮะแล้วก็คนที่ดูก็อย่าทำเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนเขาทำมา หาเลี้ยงอ่ะ คุณไปขโมยของเขาง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะฮะแล้วก็แบบทำอย่างนี้ไม่ดีนะไม่อยากจะพูดเลยมากนี่ล้างรถไปด้วยนะบ่นไปด้วย <laughs> โอเคล้างรถเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อนะจ๊ะโอเคจ้ะขอพูดที่หนึ่งอย่าหาว่าเฮียมาแบบอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับผมมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะขโมยของและผมคิดว่าคนที่เล่นกันพาทุกคนเนี่ยไม่มีเงินก็ไม่ซื้อเว้ยเขาไม่ทำนิสัยแย่ๆแบบแบบนี้หรอกนะฮะฝากไว้นิดนึงโอเคไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่ออฟฟิศ กินข้าวครับผม ข้างหลังนี่เป็นไง นี่ เป็นไง background วิวดีมากเลยนะฮะก็เลยแวะมากินข้าวนิดนึงนะตรงนี้อยู่แถว ฝั่งตรงข้ามวัดอรุณนะฮะบรรยากาศดีครับผมกินข้าวนิดนึงนะนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะสวยงามนี่ นะเดี๋ยวมาดูโอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปมีอะไรค่อยว่ากันนะเอากับข้าวมาแล้ว กลับบ้านแล้วครับผมอิ่มแล้วไป กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้ กลับมานะครับผม ดึกนิดนึงนะฮะ วันนี้ เมื่อกี้นี้ จะเอาเอ็กเซียลงมานะฮะ ปัดฝุ่นจริงๆแล้วอ่ะมีน้องคนหนึ่งทักมา ว่าประกอบเอ็กเซียไอ้ตรงเนี้ย มันโยกได้ไหม เดี๋ยวเลยมาลื้อให้ดู นะ ก็มันก็โยกได้ประมาณนี้แหละ นะฮะ เห็นเขาบอกว่า มันโยกได้ไหมเฮียก็เลยทำให้ดูเลยแล้วกัน นะฮะ เฮียบอกว่ามันแน่นนะ มันแน่น นี่ นี่ โอ้ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เขาดูก่อน นี่มันโยกได้อย่างนี้เพราะมันต้องถอดออกได้เว้ย โอเคประมาณนี้นะจ๊ะเลยถามให้ดู นะนี่เตามันถอดได้แบบนี้ เฮ้ยอ๋อมันเป็นเป็นแค่แกน จำไม่ได้ละ แบบนี้ วะ จริงๆมันต้องใส่เข้าไปได้อีก โอ้โหฝุ่นเพียบเลยเว้ย เดี๋ยวต้อง รื้อเช็ดแล้วโอ้โหดูฝุ่นดิทุกคนดูฝุ่นนี่ โอ้ โห ไอแปรงนี่ก็เอาไม่อยู่หรอก นะเดี๋ยวใช้ ไอตัวดูดฝุ่นนะโอเคขอทำอย่างอื่นต่อเดี๋ยวว่ากันนะครับ
A few moments later.
เฮ้ยทุกคนเฮียอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วนะนี่ไปไล่ดูมาเฮ้ยเรามีกล่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะอ๋อจำได้ว่าตอนแรกหามานะนี่ ให้ดูเลยนี่เฮียเตรียมมีโปรเจกต์ตัวนี้นะก็เลยไปรื้อมาก่อนยังไม่ได้ เอามาประกอบแน่ๆแต่คือว่า เร็วๆนี้เดี๋ยวจะประกอบไอ้ตัวนั้นให้เสร็จก่อนแล้วก็ อีกสักตัวสองตัวอาจจะช่วงโดนกุมภานี่ นะฮะสวยงามมาก อี เอฟ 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 นี่ตัวนี้นะตัวนี้ Multi-Purpose Light Fighter เอฟ เอฟ ขีด เอ็กซ์ เจ็ด Core Fighter ยู ซี Hard Graph ตัวจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนกับแบบว่าอ่า Core Fighter ของ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดนั่นแหละแต่คือว่ามันมันมันเป็นเป็นขนาดใหญ่นะรู้สึกว่าจะหนึ่งต่อสามสิบห้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับถ้าถ้าจำผิดขออภัยนะครับผมเนี่ยดูดินะอันเนี้ย ก็เลยเห็นก็เลยไป เดินเดินดูเนี่ย มันมีอยู่สอง layer มันทับกันไอ้ข้างในเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเคยประกอบไปแล้วแล้วบอกว่าเอามาเอ้ยอันนี้ประกอบยังวะอันนี้ประกอบยังวะอันนั้นประกอบยังก็ไปไล่หาดู ไม่มีโอกาสคือลื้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 อดูว่าอะไรที่ยังไม่ได้ประกอบจะแยกออกไปจากกันนะนี่แกะให้ดูดีกว่านี่ นี่ ใหญ่นะใหญ่นะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบนะ Core Fighter นี่อ่ะเฮียให้ดูนะ นี่ เนี่ยอันเท่านี้แต่อันเนี้ยปีกอันเนี้ยมันอยู่แค่ตรงนี้เว้ยทุกคนนะ เนี่ยดูดิ มันจะใหญ่เลยอ่ะนะก็ ค่อนข้างเนี่ยตัวของมันเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย อันเนี้ยก็จะใหญ่อย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเลยเนี่ย หลายเท่าตัวเลยก็ลองดูนะว่า คือมีโปรเจกต์จะทำอะไรบางอย่างกับมันนะแต่เฮียคิดว่าเออ เสียดายเหมือนกันเว้ย เสียดายอะไรเพราะว่ามันหาค่อนข้างไม่มีแล้วเดี๋ยวคิดว่า เร็วๆนี้อาจจะหาเก็บไว้อีกสักกล่อง ราคามันน่าจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ไปหาคนเว้ยคือจริงๆจะทำเป็นเหมือนกับแบบว่า ตั้งโชว์แต่คือว่า เราไปหาคนเพราะพวกหุ่นคนพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีขายเว้ยนะและเดี๋ยวไปหารู้สึกว่านั่นร้านGUNPLAวิลเลจน่าจะมีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองหาคนมาก่อนนะแล้วก็จะทำเป็นคอไฟเตอร์แล้วก็เป็นเหมือนโรงเก็บอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีแบบ เป็นโปรเจกต์ที่อยากจะทำให้ทุกคนได้ดูเลยเพราะไอ้พวกตำอ่าไอ้พวกที่มันเป็นเหมือนโรงเก็บแผ่นแผ่นแผ่นพวกนั้นอะเฮียมีเยอะมากเลยเดี๋ยวจะไปลองหาดูแล้วกันนะ คอไฟเตอร์นะ วันนี้ก็ไปหลายที่เหมือนกันนะกลับมาก็ ทำนู่นทำนี่ประกอบกันพาต่อนะลกด้วยอะไรด้วยเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ Vlog Diary bye bye สวัสดีครับ แม่ จะจบคลิปไปแล้วนะมาอัปเดตนะครับผมเอ่อคนที่ขโมยกันพาที่ร้าน วี ซี เอ กันดั้มเนี่ยก็ อัปเดตนะครับผมถูกจับได้แล้วครับเหมือนจะ เข้ามา อีกนะก็เลยแบบว่าโดนจับโดยละม่อมเลยนะฮะ ก็ถามไปถามมานะฮะอันนี้จากจากจากน้องที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่าเอ่อเขาไม่ได้เล่นโซเชียลนะฮะไม่ได้เอาของมาคืนแต่คือว่าเหมือนจะมาอีกอะไรเงี้ยมาชุดเดิมเลยแต่คือว่าเฮียคงจะไม่ขึ้นภาพไปหลักคือว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อคดีความเรื่องของอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปดำเนินคดีคือมาอัปเดตให้ฟังว่าการที่คุณเอ่อเนี่ยทำแบบเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่เพราะว่ามันทำให้คุณเสียอนาคตอะเอาง่ายๆนะฮะโอเคก็เลยมาอัปเดตให้ฟังก่อนปิดคลิปจริงๆแล้วเสร็จไปแล้วนะฮะก็เลยมา อัดเพิ่มแล้วก็มาบอกทุกคนว่าโจรถูกจับแล้วนะครับโอเคไปแล้วจ้ะพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ